วันนี้เราจะมาทำทำแซนด์วิชค่ะ
อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
ซอสโบโลน่าขนมปัง ผัก
แล้วก็อะไรอีก มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
อ่า อย่างแรกทำยังไง เอาขนมปังหยิบมาหนึ่งแผ่นก่อน อ่า มาดูคุณเจเจ อ่า วางขนมปังลง อ่าเอาโบโลน่าทาซอสก่อน ทาซอสทานอ่ะ
พิซซ่าเลยอ่ะ
เหมือนพิซซ่าเลยอ่ะ เหมือนพิซซ่าเลยไหมไหมปอ
ค่ะ
อ่า ทาเลย ปอดูเจ๊ทำก่อน อืม อืม
ที่ทำแซนด์วิชทำแบบนี้
อืม อืม อืม
ไม่เอาข้าวหลามดิ
เออ ใช่ น้องบอกถูก น้องบอกเอาข้างหลัง โอปอบอกเอาข้างหลังเลย อ่า แล้วคราวนี้วางอะไร วางโบโลน่าลงไป อ่า กี่แผ่น อ่า วางเลย อ่า วาง แปะ อ่ะ ปอทาซอสสิ ปอทาซอส ปอวางอยู่ ปอทาซอสแบบนี้เลย
ไม่เบอร์โลฟ้าค่ะ
อ่าทาเลย ปอทาเองเลย วันนี้ปอเก่ง
ฟ้าวันโลฟ้าปลาย
อ่า พอยังโบโลน่า หรือว่าจะเอาอีก หรือว่าไม่พอ อันนี้ อันนี้ อันนี้คนละชั้นกัน อันนี้คนละชั้น แป๊บนึง อันนี้ไว้ข้างนี้ก่อน อันนี้ชื่อชั้นล่าง อ่ะ ชั้นชั้นที่หนึ่งคือชั้นนี้ อ่ะ แล้วก็วางชั้นหนึ่ง อ่า ทาซอส อ่า ทาซอสก่อนสิ ทาซอสก่อน อ่า ปอให้เจ๊ทำก่อน อ่า อ่า ทาซอส อืม อืม
เจ๊ทานเยอะๆเจ๊เอาตับเข้ามาแล้ว เก็บแล้ว
อีกเปล่า เดี๋ยวไม่อร่อยนะใส่น้อยอ่ะ อ่า มะเขือเทศ ไอ้มะเขือเทศ
เจ๊เติมไปไหมอ่ะ
ชิ้นใหญ่เลยอ่ะ นะ กินหมดอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็ผัก
ทำไมผัดชิ้นใหญ่
อ่า แล้วแต่
ฉีก
ชีก็วางเลย วางหลายๆชิ้น ไอ้เจ๊ไม่ใช่ชอบกินผัก ใจไปเลย <laughs> ชิ้นใหญ่ๆเนี่ย แปะลงไป อ่า แปะลงไป ไหนโชว์ดิ ผลงานตัวเอง บุรณะไอ้นี่ อ่า แซนด์วิชตัวเอง ไอ้ โอปอกินจอร์จเล่นแล้วอ่ะไม่ได้นะอ่ะลองชิมดิของเปเจ๊เจ๊จับดิ
ยังไม่ได้อบเลย
ฮะไม่ต้องอบลูกกินได้เลย นี่เป็นแซนด์วิชสด
อร่อย
อร่อยกัดแต่ขนมปังก็ร้องอร่อย <laughs> ปอทาซอส ของโอปอตอนนี้ตาโอปอแล้ว
รสชาติเหมือนอร่อยอร่อยแล้วคือของ
มาทาซอสปอโอปอทาซอสแผ่นนี้ก่อนเลย อ่ะบัวกินโบโลน่าเล่นด้วยไหม
อ้าว
เอาไปหยิบโบโลน่าไป ปอทาซอสเยอะๆจีปอชอบกินซอสอ่ะ
แบบนี้ใช่ไหม
ใช่พอแล้วอ่ะ
ตับเข้ามาแล้วก็แล้วก็เซเหรอ
อ่าเอาปอใส่โบโลน่าเลยทาเสร็จแล้วปอใส่โบโลน่าเลยอ่ะ
ยัง
ใส่เลยมันเยอะแล้ว
น่าเฉย
เยอะแล้วเยอะแล้วปอ ซอสเยอะแล้ว
เลยไข่ช้อนบีบ
ซอสเยอะแล้ว อ่ะโบโลน่าเอาอีกไหมโบโลน่า อีกแผ่นอ่ะโอเคเดี๋ยวไม่พอ
เอามาเขือเทศ
อ่ะไปชั้นสองชั้นที่หนึ่งเสร็จแล้วชั้นสองต่อ
ตะกี้พ่อตาโบนาน่า
อ่ะทาซอสก่อนดิ ทาซอสก่อน
ตะกี้พ่อตาโบนาน่า
เอออ่ารู้แล้วลูก
ใส่ใส่ไปในช้อนด้วย
เก่งค่ะ
โอ้
อ่ะพอพอแล้วเยอะแล้วปอ
โบ
ปอปอโอเค ไงเจ๊อร่อยเปล่า
อร่อย
อร่อยอ่ะ อืมอืมอืมอ่ามาใส่มะเขือเทศอ่ะปอปันเลยไปใกล้มะเขือเทศกับผักใส่เลยปอชอบกินมะเขือเทศกับผักเยอะๆเอาใส่เลยแปะไปเลยแปะ
โอ้ หนูแอบกินมะเขือเทศ
แปะ
โอ้
อ่าแปะไปอีกเพราะปอชอบกินมะเขือเทศกับผัก แปะไว้อีกที <laughs> อ่าผักเขียวผักสลัด อ่าแปะลงไป อ่าแปะลงไป ไม่ต้องฉีกลูกไม่ต้องฉีกวางไปเลย เออวางไปเลยเออเออ เออ อ่าพอยังปิดฝาผนึกกำ ทันดาได้แซนด์วิชหนึ่งอันแล้วเอา
โอ๊ย ใหญ่เกินไปอ่ะ
งำเลยงำเลยงำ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 มะเขือเทศเต็มปากเลย อ้าวไปยิ้มมะเขือเทศเชฟมากินอีกกินได้ลูกแบ่งปันกันยังมีอีกเยอะ อ้าวตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะวันนี้สำหรับการทำทำอะไร แซนด์วิชดุกดิกดุกดิกดุกดิกกระดุกดิกดุกดิกกระดุกดุกดิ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 กกระดุกดุกดิกอ่ะบ๊ายบายหน่อย